อาจารย์ ลูกน้องมันโก้หมดเลยหัวหน้าเป็น fix ผมจะต้องทำยังไงผมบอกมีสองทางเลือกเลยครับทางแรกเปลี่ยนเขาทางที่สองก็คือคุณเปลี่ยนที่ทำงาน ทีนี้มันมีประโยคนึง ที่คนชอบพูดเปลี่ยนคนอื่นมันยากเปลี่ยนตัวเองมันง่ายสุดท้ายเราก็เลือกงั้นก็เปลี่ยนตัวเองดีกว่า เดี๋ยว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 ฟังดีๆครับเปลี่ยนคนอื่นมันยากเปลี่ยนตัวเองมันง่ายถ้าเปลี่ยนตัวเองมันง่ายแต่มันให้ผลลัพธ์แค่นี้ แต่ถ้าเปลี่ยนคนอื่นถ้าเปลี่ยนได้มันให้ผลลัพธ์เท่านี้คุณจะทำสิ่งไหนมากกว่ากันอย่าเลือกทางที่ง่ายเสมอไปครับถ้าสิ่งที่ยากให้ผลที่ยิ่งใหญ่มากกว่าจงทำสิ่งที่ยากเพราะคนอื่นไม่ทำกันนั่นแหละคุณควรทำทีนี้อาจารย์แล้วหัวหน้าจะเปลี่ยนก็ได้เหรออย่าลืมนะครับคุณมาทำงานทุกวันนะคุณไฟกับหัวหน้าคุณเรียนรู้กับหัวหน้าด้วยหัวหน้าไม่ชอบแบบนี้หัวหน้าชอบแบบนี้คุณก็เรียนรู้หัวหน้ามันก็เรียนรู้กับคุณเหมือนกันอ่ะทำเลยนี่ลูกน้องมันงัดด้วยหัวหน้าก็ปรับตัวเหมือนกันครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะอยู่ในองค์กรนี้ต่อไปกับหัวหน้าคนนี้ต่อไปคุณงัดเข้าวันละนิดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องงัดไปเรื่อยๆทำไมเขาจะไม่เปลี่ยนพอคุณเปลี่ยนเขาได้เขาอาจจะเปลี่ยนในปีที่ห้า อีกสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีที่เหลือในองค์กรนี้ก็อาจจะอยู่สบายเลยก็ได้ดีกว่าคุณไม่ทำอะไรอย่าลืมนะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนทำสิ่งที่ง่ายอย่างเดียวเสมอไปนะแล้วผมไม่ชอบด้วยเวลาใครบอกว่าเปลี่ยนตัวเองดีกว่าเปลี่ยนคนอื่นมันยากพอพูดอย่างนี้คือพอพูดเสร็จปุ๊บมันเป็นประโยคขี้แพ้นึกออกไหมพอพูดเสร็จมันไม่อยากทำอะไรอ่ะทำไมผมแบบไม่เอาผมจะเปลี่ยนผมพูดอย่างนี้เลย